สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ วันนี้สมพรก็มีเมนู ง่ายๆนะคะ ทอดปลาส้มหรือปลาข้าวสุกนะคะ นี่เลยจ้า ปลาส้มก็อันนี้จะเป็นแบบชิ้นๆนะคะ ก็จะมีอยู่สามชิ้นนะคะ สมพรก็จะนำไปทอดนะคะ ก่อนนำไปทอดนะคะ สมพรก็จะนำมาคลุกกับไข่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีหัวหอม มีพริก แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ หั่นซอย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะจ๊ะก็จะมีไข่หนึ่งลูกนะคะ ก็จะตีไข่ใส่ลงไปในปลาส้มนี้เลยนะคะ แล้วก็จะนำมาคลุกเคล้ากับปลาส้ม แล้วก็จะนำไปทอดนะคะ จะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่จ้าเราก็คลุกเคล้าแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปทอดนะคะ ก็จะมีไข่ด้วย แล้วก็จะมีปลาส้มนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกให้ทั่วแบบนี้นะคะ ปลาส้มทอดจะหอมน่ากินมากๆเลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ปลาส้มที่สมพรทอดส่วนมากก็ จะไม่ค่อยเป็นชิ้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นชิ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวทอดไปทอดมา ก็จะออกแบบเละๆไปเลยนะคะ นี่กลิ่นหอมมากเลย เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ปลาส้มเหลือง เราก็จะเปิดไฟกลางนะคะ ปลาส้มทอดนะคะ ปลาส้มนี่ก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบกินกัน ตัวสมพรเองนะคะ ก็ชอบกินมากเลย เอามาทอดกินกับเครื่องเคียงแตงกินกับผักอร่อยนะคะ นี่จ้า เริ่มที่จะเละแล้วนะคะ ดูซิว่าจะเป็นชิ้นไหม บางคนทอดเขาก็จะนำไปคลุกกับแป้งก่อน แล้วก็มาทอดนะคะ ก็จะทำให้ปลาส้ม เนื้อไม่เละนะคะ นี่เริ่มเละแล้ว กลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ เนื้อก็จะลุ่ยแล้วก็หลุดออกมาแบบนี้เลย ติดกระทะด้วยนะคะ ใครชอบกินเมนูบ้างเมนูนี้บ้างไหมเอ่ย กินกับแตงกินกับผักอร่อยมากเลยนะคะ คลุกข้าวร้อนๆอร่อย นี่เป็นยังไงล่ะ ไม่เป็นชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดกับเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยจ้า ใส่นี่เลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ คลุกเคล้าไปเลยนะคะ ง่ายดี กินง่ายด้วยนะคะ นี่เลยจ้า เราก็ทอดไปอีกสักพักนะคะ ให้หอมกับพริกเหลืองนะคะ นี่จ้า ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หอมก็เริ่มที่จะสุก ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ ปลาส้มนี้จะมีรสเค็มนะคะ แล้วก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ก้างก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราก็คีบเอาก้างออกนะคะ ตักไปยำกับข้าวอร่อยมากเลย ปลาส้มทอดไข่คลุกไข่นะคะ ปลาส้มทอดคลุกไข่ เป็นยังไงล่ะ ชื่อเมนู ทอดออกมาจะไม่เป็นชิ้นแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ แบบนี้เลย หอมด้วยนะคะ ทอดเหลืองๆหน่อย เครื่องเคียงก็จะมีตะไคร้ มีหอม มีพริก มีใบมะกรูด นี่นะคะ ก้างก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ อร่อยด้วย นี่นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าไปเลยจ้านี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็ไปตักใส่จานกันเลย นี่ค่ะ เมนูปลาส้มทอดคลุกไข่ น่ากินไหมคะ ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆเลยจ้า คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ